ครับผม
น้ำน้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเชนเพชรนาคาครับ
วันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบเจ็ดต่อร้อยยี่สิบแปดครับ
ก็ ต่อน้ำหนักให้เขาหนึ่งปอนด์นะเจอกับ
ครับผม ยอดเด็กสันรถสวยยาเจตครับ
ครับ วันนี้มาเกินไปจุดแปด
ครับผม
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่อุตรดิตถ์ครับเพชรนาคาครับ
อ่าผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีพี่เฉียบขาดที่มัจจุราชครับ
ครับ ผมเจอกับเขามาครั้งหนึ่ง
ครับผม
นานหรือยัง
สามเดือนครับ
เออวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
เออเขาบอกว่าเราพลิกชนะมาต้นต้นๆเราเป็นไงอะ
ครับผม ต้นต้นๆเราไปสู้เขาเป็นรองครับ
เออ
ยกสี่เขาถอยเองครับ
แล้วเราแก้ไง
เดินเตะซ้ายครับ
เดินเออเขาไปถอยเอง คิดว่าวันนี้เดินเหมือนเดิมไหม
ครับผม เดินครับ
เออแล้วล่าสุดชกที่ไหนมาครับ
ชกที่รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้พี่เอ็มมงคลครับ
แพ้พี่เอกมงคลนะครับน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ครับผม สี่กิโลครับ
สี่โลนะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ผลจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบสามครับ
พื้นเพเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟท์ครับ
ร้อยกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับ วันนี้เกิดแน่นอนครับ
ครับผมผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่
ร้อยยี่แปดนะเขาต่อให้เราหนึ่งปอนด์แต่เราใหญ่กว่าเขาอ่าเราคุมมากี่โลก่อนหน้านี้
แปดครับ ก็ประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณสี่โลห้าโลครับ
เออ ก็เริ่มตึงหรือยังร้อยยี่แปดตอนนี้
ก็เริ่มตึงแล้วครับ
นิดหน่อยนะ เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ก็ซ้อมอยู่ค่ายรถสวยจ่าเจครับ
ครับ ตอนนี้คุณป้าผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีพวกพี่ๆ แล้วก็เทรนเนอร์ในค่ายครับ
อ่าอะไรหยับนะอย่ามานี่นะมานี่นะนะครับ วันนี้ต้องเจอกับเชนนี่เคยเจอกันไหม
ก็เคยแล้วครับ
เคยเจอกันมากี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นผมพลิกแพ้ครับ
พลิกแพ้เข้ามานะเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็
ไม่มีอะอยู่ที่ลูกบูลูกสู้
เขาก็เป็นมวยฝีมือครับ
อ่า ครับผม อ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
บนราชธานีครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณหกสิบสามหกสิบสี่
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
มวยขวา
สูงร้อย
ประมาณร้อยแปดสิบสาม
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วครับ
ก็จำไม่ได้ครับ
เกือบร้อยอ่ะ
น่าจะยังไม่ถึงมั้งครับ
อ่าฝากเป็นน้องให้เช่นนะครับ
ก็ฝากเอ่อกองเอ FC ยอดเสกสรรแล้วก็พี่น้องชาวอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม เอขอบคุณครับ